ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หมอน้ำอบจากเพจดวงดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ก็วันนี้เราจะมาทำนายความรักของ คนวันพฤหัสนะคะ ในแต่ละสถานะนะคะ โดยใช้ไพ่ Oracle นั่นเองค่ะ มากันที่สถานะโสดนะคะ สถานะโสดคุณได้ไพ่ Victim ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องระวังศัตรูตัวฉกาจของตัวเองให้ดีๆนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณเนี่ยอาจจะไปตกหลุมรักหรือว่าไปแอบชอบหรือว่าแบบอยากจะจีบคนนี้จังเลย แต่ว่าระวังนะว่าเขาเนี่ยก็มีคนชอบตัวเต็งอยู่เหมือนกัน หรือบางทีนะคะ เขาอาจจะมีคนชอบของเขาแล้วมีคนคุยกับเขาของเขาแล้วนะคะ เราก็ อาจจะไป มีศัตรูอีกคนนึงก็ได้นี่ต้องระวังให้ดีนะคะ ไปสืบให้ดีๆนะ ต่อไปนะคะ ของคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะคุณได้ไพ่ Fight ค่ะ เพิ่มเงินเดือนเป็นการต่อสู้อะไรสักอย่างเนาะก็มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้นะคะ คุณกับคนคุยของคุณเนี่ยจะสู้เถียงทะเลาะกันใน attitude บางอย่างที่มันไม่ตรงกันนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคนคลิปที่แล้วนะคะ คนวันพุธที่เขาปรับตัวเข้าหากัน แต่ว่าไพ่ใบนี้เรามองว่ามันเป็นแบบการไฟที่มันไม่มีที่สิ้นสุดอะซึ่งสุดท้ายมันจะใหญ่โตบานปลายมากขึ้นจนเป็นจุดที่แบบมันเข้ากันไม่ได้ แล้วก็อาจจะต้อง แยกทางกันไปนะคะ สุดท้ายจะเป็นของคนที่มีแฟนนะคะ คนที่มีแฟนสุดยอดมากเลย คุณได้ไพ่ True Love นะคะ นี่เป็นคุณแม่กับคุณลูกนะคะ ซึ่งมันก็หมายความว่ามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ค่อนข้างไปในทางแบบหวานชื่นด้วยซ้ำ บางคู่นะคะก็ คบกันมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าก็ยังหวานหยดเยิ้มอยู่นะสำหรับคนที่เพิ่งจะคบกันหรือว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันนะคะ อันนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ in love ต่อๆไปกับคนนี้นานๆเลยนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจดวงดีในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ